คุณผู้ชมปลูกต้นไม้ช่วงนี้มีปัญหานี้กันบ้างไหมคะ รากเน่าโคนเน่านะคะ เชื้อราต่างๆ
เพราะฉะนั้นเรามาทำวิธีนี้
อ่าได้แล้วลงไปเลยค่ะ แล้วก็
สีนะคะ ฉีดได้เลยค่ะ ต้นไม้ได้ทุกชนิดค่ะคุณ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มมีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้นะเราปลูกต้นไม้จะเจอปัญหานี้กันบ่อยมากเลยนั่นคือพืชใบเหลืองนะคะ แล้วก็รากเน่าโคนเน่า เรามาแก้ไขปัญหาแล้วก็ป้องกันด้วยง่าย ๆนะคะ เพียงแค่สิบบาทนะ งามทั้งสวนเลยค่ะทำง่ายนะคะทำยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมกัน และก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาคู Channel ด้วยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปทำน้ำยากำจัดเชื้อราทำให้พืชแข็งแรงด้วยสูตรง่ายๆกันเลยค่ะแก้วสารพัดนึกตัวผู้นะคะ คุณผู้ชมปลูกต้นไม้ช่วงนี้มีปัญหานี้กันบ้างไหมคะ โรครากเน่าโคนเน่านะคะ เชื้อราต่างๆค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะ มาป้องกันแล้วก็กำจัดแก้ไขโรคเชื้อรานะคะ ที่เกิดขึ้นแล้วหรือว่ายังไม่เกิดขึ้นแต่ว่าป้องกันก่อนเนาะโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมฝนตกนะคะ น้ำเขาได้เยอะมาก ดินเขาก็จะมีความชื้นเยอะนะคะ คุณผู้ชมต้องไปสำรวจต้นไม้เลย ไปพรวนดินนะคะ ระบายความชื้นกันบ้างนะคะ ถ้ามีน้ำขังหรือว่าดินแฉะนะคะ รีบจัดการด่วนนะคะ มันจะเกิดโรคเชื้อรา แล้วก็รากเน่าโคนเน่า ใบก็จะเหลืองค่ะ นี่ก็จะเริ่มเป็นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาทำวิธีนี้นั่นคือเปลี่ยนดินใหม่ให้เขานะคะ แล้วก็ใช้สูตรนี้กันค่ะ ทำยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยนะคะ มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมวันนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะที่ช่วยรักษาแล้วก็ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่า เชื้อราต่างๆนะคะ น้ำหนึ่งลิตรค่ะ เตรียมเลยวันนี้เป็นสูตรง่ายๆนะคะ ใช้แค่ห่อเดียวนั่นคือ ปูนแดงกินหมากค่ะ ปูนแดงกินหมากเขาจะมีทั้งปูนขาวนะคะ แล้วก็ขมิ้นอยู่ในนี้นะคะ ผสมกันนะคะ ขมิ้นนะคะเขาช่วยยับยั้งกำจัดเชื้อโรคเชื้อราแบคทีเรียได้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีปูนปูนแดงกินหมาก ใช้ผงขมิ้นก็ได้นะคะหนึ่งช้อนชาต่อน้ำหนึ่งลิตรค่ะ คนคนคนนะ ใช้แทนได้เช่นกันค่ะ สะดวกอันไหนก็ใช้อันนั้นได้เลยนะคะ อ่าเรามาต่อกันเลยนะคะ ใช้ยังไง ปูนแดงกินหมากนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ละลายกับน้ำนะคะหนึ่ง ลิตรเลยนะคะ นี่ของแม่จิ๋มก็จะแห้งละ พอแห้งเขาก็ไม่จับตัวเป็นก้อนนะ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะคะ เพราะว่าบางบางท่านนะซื้อมานาน นานๆใช้ทีมันก็แห้งนะ ใช้ได้อยู่นะจ๊ะอย่าโยนทิ้งนะ อ่าได้แล้วลงไปเลยค่ะ แล้วก็ละลายในน้ำ คนๆเลยจ้า คนให้ปูนแดงละลายเลยนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้นะคะหนึ่งวันค่ะ รอให้ตกตะกอนนะ นี่ใช้ภาชนะแบบนี้นะคะนำใส่ขวดแบบนี้ก็ได้นะคะเขย่าเขย่าเลย แล้วก็รอให้เขาตกตะกอนเวลาใช้เราก็ค่อยๆนะคะ เทกรองเนี่ย เขาจะใสแบบนี้นะคะ มีประโยชน์ต่อการบำรุงต้นไม้เร่งการแตกยอดแตกใบค่ะ แล้วก็ช่วยกำจัดเชื้อโรคเชื้อรานะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้กันเลยค่ะ
มาดูอัตรา
การใช้กันเลยนะคะ น้ำปูนแดงที่ตกตะกอนแล้วค่ะ หนึ่งแก้ว นี่เราจะใช้ฉีดพ่นทางใบนะคะ สองร้อยมลนะคะ เติมลงไปในฟอกกี้หรือว่าที่ฉีดพ่นเลย น้ำเปล่านะคะ สองแก้วค่ะ หนึ่งต่อสองนะคะ ถ้ามีพืชต้องการใช้เยอะคุณผู้ชมก็เพิ่มไปได้นะคะ สูตรสามารถปรับเปลี่ยนลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้นได้นะคะ ตามความเหมาะสมค่ะ ไม่ต้องเป๊ะๆก็ได้นะคะ ได้แล้วค่ะ นำไปพ่นทางใบเลยจ้า แก้วสารพัดนึกตัวเมียนะคะ คุณผู้ชมตอนนี้เห็นไหมคะ หน่อใหม่เริ่มงอกออกมาแล้ว คุณผู้ชมเห็นใบเหลืองๆไหมคะ แล้วก็ดินนะคะ เปียกๆแฉะๆ คือช่วงนี้ฝนตกลงมาบ่อยมาก ใบเขาเริ่มเหลืองนะคะ ให้เด็ดทิ้งนะคะ นี่เริ่มที่จะน่าจะรากเน่านะคะ คุณผู้ชม ใช้วิธีนี้ก่อนเลยค่ะ แก้วสารพัดนึกนะคะ เขาไม่ชอบน้ำเยอะนะคะ ถ้าน้ำเยอะน้ำขังหรือว่าดินแฉะมากๆจะเกิดโรครากเน่าแล้วก็ทำให้ใบเหลืองได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องระบายความชื้นนิดนึงโดยการพรวนดินค่ะ ช่วงนี้ หรือว่าคุณผู้ชมนำไปตากแดดนะ ผึ่งแดดอะ ให้ดินเขาแห้งสักนิดนึงค่ะ จะช่วยได้เช่นกันนะคะ อย่าปล่อยไว้นานนะ รากเน่า แน่นอนจ้า พรวนดินเสร็จคุณผู้ชมฉีดพ่นทางใบเลยจ้า สูตรนี้สามารถได้ทุกวันเลยค่ะคุณผู้ชม พออาการดีขึ้นเราก็สัปดาห์ละหนึ่งครั้งหรือสองครั้งนะคะ หรือจะรดลงดินด้วยสูตรนี้ค่ะ อ่า ทีนี้เรามาดูสูตรลดลงดินกันบ้างนะคะ เร่งการเจริญเติบโตนะคะ แก้พืชใบเหลืองเนาะ รากเน่าโคนเน่า ใช้น้ำซาวข้าวนะคะ หนึ่งถึงสอง ลิตรค่ะ แล้วก็น้ำปูนแดงกินหมากหนึ่งแก้ว สองร้อยมลนะคะ ช่วงแรกๆนะคะ ใช้สัปดาห์ละสองครั้งค่ะ ถ้าอาการดีขึ้นก็ใช้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยจ้า นำไปลดลงดินเลยค่ะ นี่ก็จะอีกกระถางหนึ่งนะคะ ใบเริ่มที่จะเหลืองนิดๆแล้วนะคะ เพราะช่วงนี้ได้รับน้ำเยอะเกินไปนะคะ จัดการเลยค่ะ ดินเขาจะออกแน่นนะคะ กระถางนี้จะเหนียวมากๆเลย
ก็ตามด้วยสูตรนี้เลยนะคะ หนึ่งถึงสอง แก้วค่ะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีน้ำซาวข้าวนะคะ ก็ใช้ผสมกับน้ำเปล่าก็ได้นะคะ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้ค่ะ สีได้ไหมคะ แม่จิ๋มได้ค่ะ นี่เป็นลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ กระดูกเขาสีแดงสวยมากๆเลยนะคะนี่ สีเต็มใบจ้า ลดลงดินเลยค่ะ แก้วสารพัดนึกนะคะ กระถางนี้นะคะ ตอนแรกนะคะ ว่าอยู่ดีๆทำไมใบเขาเริ่มเหลืองลงนะคะ คุณผู้ชมสันนิษฐานไว้ก่อนเลย ไปเช็คดินด่วนเลยนะคะ โรครากเน่า โรคเชื้อรากำลังมาค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนดินให้เขาก่อนอันดับแรกนะคะ ต้นนี้นะคะ ตอนแรกเริ่มจากใบเหลืองนะคะ แต่อันนี้คือเปลี่ยนดินให้ใหม่แล้วนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งรดน้ำนะคะ จนกว่าดินเขาจะแห้งค่ะ คุณผู้ชมผิวหมาดๆแห้งๆก่อนนะคะ ไม่งั้นเราไปรดน้ำอีกเนาะ รากยิ่งจะเน่านะคะ นี่เป็นวิธีแก้ไขปัญหาง่ายๆก่อนอันดับแรกนะคะ หลังจากที่เปลี่ยนดินแล้วคุณผู้ชมใช้น้ำปูนแดงผสมกับน้ำนะคะ ลดลงดินเลยค่ะ เพื่อกำจัดนะคะ เชื้อรา เพื่อกระตุ้นรากให้เขาแตกออกมาใหม่เร็วๆนะคะ ให้หายจากโรคใบเหลืองรากเน่านั่นเองนะคะ ช่วงนี้ทำบ่อยๆนะคะ คุณผู้ชมโดยเฉพาะช่วงนี้ฝนตกนะคะ ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าแก้วสารพัดนึกนะคะ เขาไม่ชอบน้ำมาก ถ้าฝนตกบ่อยๆ มีโอกาสที่จะเกิดโรครากเน่าแล้วก็ใบเหลืองนะคะ เราควรใช้น้ำปูนแดงสูตรนี้แหละนะคะ ใช้ทุกๆสัปดาห์เลย หรือสัปดาห์ละสองครั้งได้เลยนะคะ ใช้ได้บ่อยค่ะ ไม่เป็นไร จะฉีดพ่นทางใบก็ได้นะคะ ป้องกันยับยั้งเชื้อราต่างๆที่เกิดทางใบ คุณผู้ชมไปสังเกตได้เลยนะคะ บางใบนะเป็นจุดสีน้ำตาลนะ บางทีทะลุใบไปเลยนะคะ นั่นแหละนะคะ เชื้อรามาแล้วนะคะ ราสนิม มาหมดเลยค่ะ ช่วงนี้ไม่ว่าจะอากาศร้อนอบอ้าวนะคะ เพราะนั้นต้องป้องกันด้วยสูตรนี้ค่ะ คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นบอนสีนะคะ หรือต้นไม้ชนิดไหนนะคะ ใช้ได้หมดเลยจ้า สีนะคะ ฉีดได้เลยค่ะ ต้นไม้ได้ทุกชนิดค่ะ กล้วยไม้อย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลยนะคะ ใช้ได้กับต้นไม้ทุกชนิดเลยจ้า นี่ ลงทุนแค่สิบบาทนะคะ ได้ทั้งสวนเลยนะคะ คุณผู้ชมก็จะได้มีต้นไม้สวยๆกันทุกคนนะคะ ไม่เกิดโรครากเน่าโคนเน่าใบเหลืองค่ะ แก้วสารพัดนึกตัวเมียนะคะ คุณผู้ชมไม่อยากให้เกิดโรครากเน่าโคนเน่าหรือว่าใบเหลืองนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยใช่ไหมคุณผู้ชมอย่ารดน้ำบ่อยนะ เขาไม่ค่อยชอบน้ำค่ะ ถ้า ดินแห้งเราค่อยรดน้ำแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ปล่อยไว้ดินเริ่มที่จะแห้งแล้วค่อยสังเกตง่ายๆแบบนี้แหละนะคะ เราค่อยรดนะ ก็รดด้วยสูตรนี้เลยจ้า รดทางดินเลยนะคะ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราต่างๆ เร่งการแตกหน่อแตกยอดแตกรากค่ะ รดด้านบนก็ได้ค่ะ ให้โดนใบด้วยเลย แล้วทำได้บ่อยแค่ไหนล่ะคะแม่จิ๋มนะคะ อู้สัปดาห์หนึ่งใช้ สองถึงสาม ครั้งได้เลยนะคะ หลังจากนั้นอาการดีขึ้นนะคะ ต้นแตกหน่อแตกใบไม่เหลืองและรากไม่เน่าแล้วก็ใช้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็พอค่ะ ทำบ่อยๆนะคะ เราจะได้มีต้นไม้ค่ะ สวยๆกันทุกคนเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ต้นไม้ของเราจะเจอปัญหานี้บ่อยมากนะคะ เพราะว่าฝนตกบ่อยนะ ทำให้พืชใบเหลืองโรครากเน่าโคนเน่าใบหยิกใบงอนะคะ คุณผู้ชมใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ ใช้บ่อยๆนะคะ ป้องกันไว้ก่อนนะคะ หากว่าคุณผู้ชมสงสัยหรือว่าอยากสอบถามอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปได้นะคะ หรือมีสูตรดีๆ อยากจะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ก็คอมเมนต์มาคุยมาบอกกันได้นะคะ วันนี้แม่จิ๋มขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ